เมนูไก่อบอบอบค่ะ ตามคำขอหรือว่าคำ request ของลูกสาวนะคะ คุณแม่ใช้ไก่น่องสะโพกและเอาแต่เนื้อและหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตามมาด้วยผงปรุงรสรสไก่ค่ะใส่ลงไปแล้วก็ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะจ๊ะเพื่อสุขอนามัยด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วคราวนี้เราก็มาตามด้วยแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำให้เนื้อแป้งกับเนื้อไก่มันติดเข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้เราก็มาทำการอบได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเรียงให้มันสวยงามนะคะ อย่าวางซ้อนกันนะ เดี๋ยวมันจะสุกไม่สม่ำเสมอนะจ๊ะ อบที่ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคนค่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้น่ากิน น่ากินลูกสาวชอบกินมากเลยนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ชอบคลิปนี้พี่จอยฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าจากใจจ้า สวัสดีค่ะ